สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ พี่ขา EP นี้มีพระเด็ดๆ ดีๆ มาให้พี่ได้เช่าได้บูชากันนะคะ พี่ขาก่อนอื่นจะเช่ารบกวนพี่กด Subscribe ฝากติดตาม ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องให้หนูด้วยนะคะ พี่หนูจะได้มีกำลังใจในการหาพระดีๆ มาให้พี่ได้เช่าบูชากันค่ะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกนะคะ พี่ขา อันนี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขา อันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขา เดี๋ยวแป๊บนะคะพี่ซูมก่อนโอเค อันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่ขา เปิดไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขา หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขากิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขา พี่ๆคนไหนสนใจยังไงโทรมาได้นะคะ พี่ขา หรือแอดไลน์ที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะ พี่ขา แม่ค้าจะรอรับสายพี่ๆอยู่นะคะ พี่ขานะคะกิ่งค่ะ กิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขา อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทเลยค่ะ พี่ขาบอกปลายทาง50 บาทนะคะ พี่ขาพร้อมโอน700 บาทค่ะ นี่นะคะ องค์ที่1ค่ะ ส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะ พี่ขาพระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาพระปิดตาไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขารู้สึกว่าข้างหลังจะตอกเป็นเลข3นะคะ พี่เนี่ยค่ะเป็นเลข3ค่ะ ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ เนี่ยค่ะ พระปิดตาไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดอันนี้ขอไว้ที่700 บาทค่ะ พี่ขาเป็นหลวงปู่ทวดขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขารูปหล่อหลวงปู่ทวด700 บาทเลยค่ะ พี่ขาเนี่ยค่ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะ สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะคะ พี่ขาแม่ค้าใจดีค่ะ ตัวนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขาเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคันนี่ก็ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขา ถ้าทุนมาแพงนิดนึงหนูก็ขออนุญาตเปิดแพงหน่อยนะคะ พี่ขาถ้าอันไหนถูกหนูก็จะขายถูกให้นะคะ พี่ขาเข้าใจแม่ค้าด้วยนะคะ พี่เนี่ยค่ะ อันนี้เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขาขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาเนี่ยค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ได้มาสภาพเลื่อมอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขาเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ พี่ขานี่ค่ะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหลวงปู่สุขนะคะ พี่ขาอันนี้เป็นรูปภาพหลวงปู่สุขนะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทเหมือนกันนะคะ พี่หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะนี่ค่ะ ได้มาสภาพนี้เลยค่ะ พี่เนี่ยสภาพเลื่อมอย่างนี้เลยค่ะ พี่เนี่ย เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะ พี่ขาปลายทางหนูบอกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขา700 บาทเลยค่ะ ภาพถ่ายหลวงปู่สุขค่ะ ส่วนนี้เป็นเหรียญหล่อพระพุทธนะคะ พี่เหรียญหล่อพระพุทธหลวงปู่สุขปลุกเสกอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะ พี่ขานะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้ค่ะ พี่ขาเหรียญหล่อหลวงปู่สุขพระพุทธนะคะ พี่ขานะคะ
เหรียญพระพุทธหลวงปู่สุขปลุกเสกนะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขาถ้าภาพไม่ชัดยังไงแคปรูปหน้าจอมาได้นะคะพี่ขา เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ดูค่ะพี่ขาอันนี้600 บาทนะคะพี่ขาปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อแพรค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่ขา EP นี้มีแต่ของดีๆเด็ดๆมาให้พี่ได้เช่าได้ชมกันนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ขาสมเด็จไม่ทราบที่อันนี้เริ่มกรอบมาอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่เริ่มกรอบมาอย่างนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาพระสมเด็จไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็สมเด็จค่ะอันนี้ขอไว้ที่องค์ละ600 บาทนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่องค์ละ600 บาทค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาลงทองอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะพี่องค์จริงโคตรสวยเลยค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ปลายทางหนูบอกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่ขาพระสมเด็จไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขาเพราะฉะนั้นพี่ต้องสั่ง2องค์ค่ะถึงจะคุ้มค่ะพี่ขา เนี่ยค่ะ องค์เดียวก็เก็บปลายทาง50 บาท2องค์ก็50 บาท3องค์ก็50 บาทค่ะพี่ขาเพราะฉะนั้นเราอย่าให้ขาดทุนต้องสั่ง2องค์ค่ะพี่ถึงจะคุ้มค่ะเนี่ยค่ะสมเด็จไม่ทราบที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทเลยค่ะ ส่วนองค์นี้ก็600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาพระสมเด็จค่ะพี่ขาพระสมเด็จไม่ทราบที่600 บาทค่ะพี่ขา นะคะปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทพร้อมโอน600 บาทค่ะพี่ขาสนใจยังไงแอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180 นะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นนางกวักเนื้อแร่บางไผ่ค่ะพี่ขาอันนี้เป็นนางกวักเนื้อแร่บางไผ่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะพี่ ชัดไหมคะพี่ ไม่ชัดก็ไม่จะพูดยังไงแล้วค่ะนี่ค่ะพี่ขานางกวักเนื้อแร่บางไผ่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทค่ะพี่ขาปลายทางหนูบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานางกวักแร่บางไผ่ค่ะสนใจยังไงก็รีบติดต่อมานะคะพี่ขา600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้โทรมาได้ค่ะพี่ขาแม่ค้าใจดีค่ะ
ตัวนี้เป็น พระปิดตาไม้แกะหลวงปู่เอี่ยม เจ้าของบอกว่าเป็นปู่เอี่ยมนะคะ พี่เจ้าของบอกว่าเป็นปู่เอี่ยมนะคะเนี่ยพระปิดตาไม้แกะหลวงปู่เอี่ยม อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขาอันนี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาพระปิดตาไม้แกะหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ส่วนอันนี้เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเริ่มกรอบเงินนะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะ พี่ขาเฉพาะกรอบก็คุ้มเลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะกรอบเงินแท้รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเปิดไว้ 1,500 บาทนะคะ พี่ขา 1,500 บาทเลยค่ะ พี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขาโอน 1,500 บาทค่ะเก็บปลายทาง 1,550 บาทนะคะ พี่ขาขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะลูกพี่ขาแคปรูปมาได้ค่ะพี่เนี่ยค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเขี้ยวแกะค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรค่ะพี่แต่มีรอยจานด้วยนะคะพี่ขามีรอยจานด้วยนะคะพี่อันนี้หนูขอว่าที่ 1,200 บาทนะคะพี่ขาเขี้ยวแกะหนูไม่ทราบที่ว่าของหลวงพ่ออะไรแต่รู้ว่ามีรอยจานค่ะพี่ขาขอไว้ที่ 1,200 บาทนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ 1,200 บาทนะคะพี่ขาปลายทางหนูขอบอกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ปลายทางหนูขอบอกเพิ่ม50 บาทค่ะเขี้ยวไม่ทราบที่นะคะพี่ขา ส่วนอันนี้เป็นพระกุยุทธราวดีค่ะพี่ขาอันนี้หนูไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทแล้วกันค่ะพี่นะคะพระกุยุทธราวดีขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะสนใจยังไงก็โทรมาได้นะคะพี่ขานะคะ พระกุยุทธวดี600 บาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นพระพุทธไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาพระพุทธไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะพระพุทธไม่ทราบที่ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาองค์นี้ค่ะนี่ค่ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะภาพไม่ชัดยังไงขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขา นะคะพระพุทธไม่ทราบที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำมันเขาเป็นของหลวงพ่อพินะค่ะพี่ขาของหลวงพ่อพินะนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่นะคะ จะมีน้ำมันอยู่ข้างในค่ะพี่ขานะคะ ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขาของหลวงพ่อ พินะนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ หลวงพ่อพี่นะค่ะพี่ขาขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขา800 บาทค่ะพี่ขาข้างในเป็นน้ำมันนะคะพี่ ของหลวงพ่อพินะนะคะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเริ่มกรอบเงินค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อกันเริ่มกรอบเงินขอไว้ที่ 1,500 บาทนะคะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาสนใจยังไงแอดไลน์มาที่เบอร์โทร 0840659180
084-065-9180 นะคะพี่ขา เนี่ยค่ะ 1,500 บาทนะคะพี่ขาเดี๋ยวหลวงพ่อกันเริ่มกรอบเงินค่ะส่วนอันนี้เป็น หลวงพ่อพรหม อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขาเป็นหลวงพ่อพรหมอันนี้ขอไว้ที่800 บาทค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่โอน800ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะส่วนอันนี้เป็น พระหูยานค่ะพี่ขาพระหูยานอันนี้ขอไว้ที่900 บาทนะคะพี่ขาพระหูยานอันนี้หนูขอไว้ที่900 บาทค่ะพี่ขาปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะได้มาอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาพระหูยานหนูได้มาอย่างนี้เลยค่ะพี่สภาพเริ่มอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาเริ่มโบราณเริ่มเก่าเลยค่ะพี่ขาพระหูยานขอไว้900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้เป็นผ้ายันนะคะพี่อันนี้เป็นผ้ายันอาแปะลงสีนะคะพี่ขาอันนี้เป็นผ้ายันอาแปะลงสีไม่ เท่ากรอบรูป ทั่วไปค่ะพี่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากเลยค่ะพี่เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะดูกรอบค่ะพี่ขาอันนี้เป็นผ้ายันของอาแปะลงสีนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะสภาพเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ นะคะ นี่ด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะ นะคะพี่ นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาเป็นผ้ายันอาแปะลงสีนะคะพี่ 1,200 บาทเลยค่ะพี่ขา 1,200 บาทเลยนะคะพี่ขาผ้ายันอาแปะ ลงสีค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะส่วนอันนี้เป็นมีดค่ะพี่ขาอันนี้เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะคะแป๊บนึงขยับหน่อยค่ะพี่ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามนี้หนูขอไว้ที่700 บาทค่ะพี่ขาพี่ดูนะคะมียันด้วยค่ะพี่ขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะนี่ค่ะ ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาด้ามนี้หนูขอไว้ที่700 บาทเลยค่ะพี่ขาด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขาด้านในจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขามีหลวงพ่อเดิมอันนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ปลายทางหนูขอบวกเพิ่ม50 บาทค่ะมีหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้ ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาส่วนอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเดิมเหมือนกันค่ะอันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่นะคะมีหลวงพ่อเดิมค่ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขาช้าหมดอดนะคะตอนนี้เหลือ2เล่มสุดท้ายแล้วนะคะพี่ขาพี่ๆคนใดหรือคนไหนสนใจยังไงก็รีบโทรมานะจ๊ะที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะพี่ขาแม่ค้ารอรับสายพี่ๆอยู่นะคะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะคะพี่ขา800 บาทเลยค่ะ
ค่ะพี่ขา EP นี้หนูก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พี่ขามีพระดีๆดีๆเด็ดๆมาให้พี่ได้เช่าได้บูชากันค่ะ รบกวนฝากพี่ๆช่วยติดตาม ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ หรือจะ add เฟซไปที่เฟซการะเกตุพุทธคุณค่ะพี่ขาหนูลงเฟซทุกวันค่ะพี่ขามีพระดีๆเด็ดๆให้พี่ได้เช่าได้อุดหนุนกันค่ะพี่ขา EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะ หนูขอบคุณพี่ๆมากค่ะ ขอบคุณค่ะ